ปริมาณมาก อันนี้คือหนึ่งเชื้อนะ มีแบคทีเรียเชื้อชนิดเดียวนะ เขาจะใส่เชื้อชนิดเดียวเข้าไป แต่ทดสอบได้ตั้งสี่ชนิด ยาสี่ชนิดนะ เออ นะคะ แล้วก็กึ่งปริมาณวิเคราะห์นะคะ กึ่งปริมาณวิเคราะห์ ที่ว่าไปตะกี้มันมี3มันเรียกว่าเป็น agar diffusion method ก็คือ diffuse แพร่ ให้ยามันแพร่ใน agar นะคะ ก็จะมี Erickson method Stokes method Kirby Bauer method Kirby Bauer เป็นวิธีที่นิยมใช้ที่สุดแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อที่ชื่อว่า Mueller Hinton agar สำหรับการทดสอบความไวยานะคะ จะเป็นอาหารชนิดนี้นะคะ อาหารชนิดนี้ทดสอบไม่ได้นะ ต้องเป็น Mueller Hinton agar นะคะ ความหนาต้องจำกัดจำขีด 4 มิล ถ้าหนาเยอะเกินน้อยเกินจะมีผลต่อการกระจายของยาในอาหารเลี้ยงเชื้อการแพร่ของยาในอาหารเลี้ยงเชื้อนี้ นะคะ ก็เวลาใช้ก็ต้องเอามาตากให้มันแห้งก่อนนะคะ เพราะมันจะมีน้ำหยดอยู่ตรงนี้ นะคะ Kirby Bauer ทำยังไงนะคะ เอาโคโลนีมานะคะ เอามาหนึ่งโคโลนีที่เจริญบนอาหารเลี้ยงเชื้อน่ะนะคะ มาใส่ในอาหารที่เป็น broth เป็นน้ำแล้วก็อบไว้ประมาณ 2-5 ชั่วโมงอ๋อมันจะมีตู้อบนะลูก 37 องศาทุกอย่างที่ทำเกี่ยวกับแบคทีเรียที่อาจารย์บอกว่าเอาไว้หนึ่งคืนหนึ่งคืนหนึ่งคืนอ่ะคือเอาไว้หนึ่งคืนในตู้อบ 37 องศา นะคะ มันจะมีตู้อบ นะคะ ทีนี้มันจะขุ่น มันจะต้องปรับความเข้มข้นนะคะของ ให้เท่ากับ 0.5 แมคฟาแลนเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ เอา cotton swab อ่ะ มีสำลีตรงปลายนะคะ ไปจุ่ม ใน broth ที่มันขุ่นเสร็จแล้วก็มา streak บน plate streak ขีดก่อนนะคะ เขาจะใช้วิธีขีดเสร็จแล้วก็ streak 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 ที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 แล้วก็หมุน หมุนประมาณ 40 45 องศาแล้วก็ streak นะคะ streak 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 แล้วก็หมุนแล้วก็ streak คือเราต้องการให้มันเจริญทั่วทั้งเพจเสร็จแล้วก็ ใส่ dish เข้าไปนะคะ ใส่ dish เข้าไปวาง dish ยาลงไปใช้ forceps สไลด์วาง dish ยา ให้ยาห่างกันอย่างน้อย 15 เซน นะคะ15 15 มิลนะคะ แล้วก็วางจากห่างขอบเนี่ย20 มิล นะคะ ให้มันห่างกันประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็อบไว้หนึ่งคืน นะคะ เสร็จแล้วก็จะเห็นเป็นโซนเขาเรียกว่า inhibition zone เกิดขึ้นยามันจะ diffuse ลงไปไปยับยั้งการเจริญของเชื้อ นะคะ เสร็จแล้วก็วัดค่ะ วัดเป็นมิล นะคะ วัดเป็นมิล วัดโซนเนี่ยค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ของแต่ละตัวยานะคะ วัดโซน วัดโซน นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปเทียบกับตารางนะคะ มันจะแปลผลเป็น susceptible intermediate susceptible แล้วก็ resistant เนาะนะคะ นี่เอาไปเทียบกับตาราง สมมติยาเม็ดนี้นะ เราวัดได้ 20 มิล เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิล หนูเอาไปเทียบกับตาราง สมมติยาอันนี้คืออะมิกาซินนะ ยาเม็ดนี้ชื่อว่าอะมิกาซิน 20 มิล วัดแล้วได้ 20 มิล ไปเทียบกับตารางเลยค่ะ หายาที่ชื่อว่าอะมิกาซิน นี่อะมิกาซิน 20 มิล 20 มิล อยู่ตรงนี้นะคะ 20 มิลมากกว่า อันนี้คือช่องของมากกว่าหรือเท่ากับ 17 มิล แปลว่า susceptible อันนี้คือการแปลผลนะคะ นี่คือการแปลผล แต่ถ้าวัดแล้วมันได้ 10 มิล อะมิกาซิน 10 มิล อันนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 14 มิล แปลผลว่าเชื้อดื้อยา อย่างเงี้ยนะคะ สมมติอันนี้แวนโคไมซิน ยานะ แวนโคไมซินวัดได้ 15 มิล อยู่ไหนวะ มีไหมแวนโคในนี้ ไม่มี เอาอะไรดี คานาไมซินก็ได้ คานาไมซิน 20 มิลตะกี้ครูว่า 20ไหมครูจำไม่ได้ ก็ตรงนี้ลูก ก็แปลผล อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการแปลผลออกมาว่า เราจะใช้ยาอะไรเอาสมมติถามความเข้าใจนิดนึง ถามเนาะถามเนาะถามเนาะนะคะ คาบาพีแนม คาบาพีแนมสมมติอันนี้เป็นคาบาพีแนม อิมิพีแนม เม็ดนี้นะ วัดได้ 12 มิล ดื้อหรือไวปานกลาง หรือไว เราก็ดูนี่เนาะ นี่คาบาพีแนม ได้ 12 มิล แปลว่าอะไรลูก
ดื้อยาค่ะ
ดื้อยา เราจะให้ยาตัวนั้นกับคนไข้ไหม เราจะให้คาบาพีแนมไหม ถ้ามันดื้อ
ไม่ครับ เพิ่มครับ
เราไม่ให้คาบาพีแนม ไม่เพิ่มแล้ว <laughs> เพราะว่ามันดื้อยา คือถึงจะให้ปริมาณมากที่สุด มันก็คำว่า resistant คือถึงให้ปริมาณมากที่สุด เท่าที่จะให้ได้ในเลือดเราแล้ว ในร่างกายเราแล้ว มันก็ยังดื้ออยู่ มันต้องให้มากกว่า เราตายก่อน ดังนั้นเราต้องไปเลือกใช้ยาตัวอื่น เราต้องไปเลือกใช้ไม่อะมิกาซินก็คานาไมซินที่อาจารย์พูดไป เนาะมันจะเป็นประมาณนั้นนะ เขาก็จะให้หมอเลือก แลบต้องรายงานให้หมอเลือกมันอาจ จะมียามากกว่าหนึ่งชนิดที่ มันไวก็ให้หมอเลือกเอาว่าจะใช้ยาอะไร นะคะทีนี้ อันนี้คือปริมาณอันที่อาจารย์พูดไปคือ semi นะคะแต่มันจะมีอีกอันนึงเขาเรียกว่า quantitative method คือทราบความเข้มข้นของยาที่จะให้ กับคนไข้เลย นะคะว่าต้องใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่ นะคะถึงจะฆ่าอันเนี้ยก็ให้ในปริมาณตามน้ำหนัก นะปริมาณตามน้ำหนักของคนไข้เวลาให้ยาเนาะ นะคะ ว่าจะให้ยากี่เม็ดกี่เม็ดพวกเนี้ยนะคะแต่มันก็อาจจะไม่สามารถฆ่าเชื้อได้หมดนะคะในขณะที่ถ้าเราทำวิธี quantitative method มันจะทราบเลยว่า ต้องให้ความเข้มข้นของสารต้านจุลชีพเท่าไหร่ ที่จะสามารถฆ่าหรือยับยั้งแบคทีเรียได้เลย พวกนี้จะทำก็ต่อเมื่อ หมอต้องการทราบว่า คนไข้คนนี้ คือคนไข้คนนี้มีการติดเชื้อที่รุนแรง ต้อง กำจัด เชื้อออกไปคือให้ทีเดียวสามารถกำจัดเชื้อออกไปได้เลย หรือติดเชื้อในอวัยวะที่มีความสำคัญพวกนี้ นะคะคือให้ครั้งเดียวแล้วสามารถกำจัดเชื้อออกไปอย่างรวดเร็ว นะคะคือมันจะมีค่าที่เรียกว่าค่า MIC กับค่า MBC นะคะคือความเข้มข้นของสารต้านจุลชีพที่น้อยที่สุด น้อยที่สุดนะคือเวลาเลือกให้ยาเขาจะเลือกให้น้อยที่สุดก่อนคือน้อยที่สุด แล้วสามารถฆ่าเชื้อหรือยับยั้งเชื้อได้ก็ให้แค่นั้นไม่ต้องไปเพิ่ม มันไม่ดีกับร่างกายอย่างที่บอกไปคือยาถ้าได้เยอะตับก็ทำงานหนัก นะคะ แล้วก็เป็นความเข้มข้นที่นะคะที่น้อยที่สุดที่สามารถฆ่า cidal ฆ่า inhibit ยับยั้งนะคะค่า MIC กับ MBC minimal นะคะ bactericidal กับ inhibit concentration นะคะเขาเรียกว่าเป็นวิธี dilution method ซึ่งสมัยก่อนทำยากต้องใช้หลอดทดลองหลายหลอดนะคะแต่สมัยนี้ออกมาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า e-test เป็น strip แบบนี้เลย นะคะ strip นี้อันนี้ชื่อยาว่า IP imipenem imipenem นะคะตัว E เนี่ย e-test epsilometer test เป็นแผ่น กระดาษ ที่เคลือบความเข้มข้นของยา imipenem นะคะตั้งแต่ 0.5 0.75 1 นะคะไมโครกรัมต่อ ml พวกนี้นะคะเคลือบ 2 3 4 6 8 เคลือบเข้มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละจุดจะเคลือบความเข้มข้นของยาต่างกัน นะคะเป็นแผ่นที่เคลือบความเข้มข้นของยา นะคะแล้วเรามาทำเหมือนเดิมคือ เอาเชื้อมาเพาะบนอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยโดยทำวิธีแบบใช้ swab ป้าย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  นะคะเสร็จแล้วก็ค่อยวางอันนี้อันนั้นวางยาเป็น disc เป็นเม็ดอันนี้วางเป็น strip ลงไป strip เล็กๆนะคะ วางเพจหนึ่งวางได้6 strip ยาแต่ละชนิด1 strip ต่อยา1ชนิด vary ความเข้มข้น vary ความเข้มข้น vary ความเข้มข้น จากน้อยนะคะจากน้อยไปมาก นะคะ เวลาเขาอ่านยังไงอันนี้เป็นเชื้อนะลูกนี่อันนี้คือโซน inhibit ที่เกิดขึ้นโซน inhibition zone ใสๆนี่คือไม่มีเชื้อเจริญ เวลาเขาอ่านเขาจะอ่านที่หยดน้ำข้างล่าง นี่ตรงนี้ อันนี้คือความเข้มข้นน้อยที่สุดที่สามารถยับยั้งเชื้อได้ นะคะอันนี้ก็คือความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมโซนมันจะมาสุดตรงนี้พอดี สุดตรงนี้คือความเข้มข้นน้อยที่สุดที่สามารถยับยั้งหรือว่าฆ่าเชื้อได้นะคะดังนั้นค่า MIC ของเชื้อตัวนี้ ของ ยาที่ชื่อว่า imipenem เนี่ยจะเท่ากับ 2.0 ไมโครกรัมต่อ ml นะคะก็คือต้องใช้ความเข้มข้นยาเท่านี้ในการ ทำลายเชื้อ มันจะรู้ความเข้มข้นเลย นะคะเขาจะทำหลายๆยาทำครั้งเดียวออกผลเร็ว นะคะอันนี้คือวิธี
อาจารย์ครับขอโทษนะคะอาจารย์สอนอีกประมาณกี่สไลด์ครับ
ES จ้ะ หมดแล้ว
พอดีว่าไฟดับไปตั้งแต่ประมาณ10กว่านาทีครับเพื่อนบางคนอาจเด้งออกผมทักแชทบอกอาจารย์แล้ว
โอเค หมดแล้วค่ะอันนี้คือสไลด์สุดท้าย
โอเคครับอาจารย์
<laughs> หมดแล้วอันนี้คือเป็นปริมาณวิเคราะห์นะคะเป็นปริมาณวิเคราะห์ก็คือเป็นวิธีที่ทราบความเข้มข้นเลยนะคะทราบค่า MIC MBC นะคะคือความเข้มข้นของยาที่น้อยที่สุดที่ให้คนไข้แล้วก็สามารถยับยั้งเชื้อได้หรือฆ่าเชื้อได้ นะคะก็จะทำในกรณีที่คนไข้ติดเชื้อที่อวัยวะที่สำคัญก็คือให้ยาไปในปริมาณที่ ผู้ ฆ่าเชื้อออกไปได้หมดเลย นะคะ โอเคเนาะมีคำถามไหมคะจะจบแล้วค่ะ <laughs> จบแล้วค่ะ จบสไลด์นี้แล้วค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์สไลด์เชื้อก่อโรคแต่ละตัวลงไปแล้วค่ะ ของแบคทีเรีย อันนี้เป็นทางห้องปฏิบัติการ แล้วก็เป็นพื้นฐาน การตรวจ นะคะใช้เวลา6 ชั่วโมง3 วันเนาะ นะคะ มีคำถามไหมคะ จบพอดีเที่ยงจ้ะ ตอนนี้ 11:50 น.พูดเร็วอยู่ไปทวนเอานะ เพราะมันต้องจบ มีใครมีคำถามไหมจ๊ะ หัวหน้า ถ้าไม่มี bye bye see you ไปกินข้าว
ไม่มีครับอาจารย์
ถ้างั้นสวัสดีนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน ว่าจะยังไง
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์